สวัสดีค่ะ อูโตต้าเจริญค้านะคะเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดนะคะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ อูไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะคะ ชั่นโปรเด็ดนะคะสำหรับลูกค้าในเพจนะคะ หรือว่าลูกค้าที่สนใจจะซื้อรถทำเงินล้านกับอูนะคะ คือตอนนี้อูจะขอแจ้งนะคะ ลูกค้าที่ซื้อรถทำเงินล้านกับอูที่แต่งชุดราคา หนึ่งแสนห้าพัน บาท หนึ่งแสนห้าพัน บาท คุณลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะ ที่เสริมอุปกรณ์ตกแต่งไปทำรถทำเงินล้านกับอูนะคะ คือจะได้ล้อแม็กหน้านะคะ คู่หน้าล้อกระทะผ่าคู่หลังใช่ไหมคะ มีเพลา มีข้อ มีแหนบ แล้วก็มีดำกระบะให้นะคะ โช้คก็จะเป็นโช้คไขว้คู่นะคะ โช้คหน้าสองตัว โช้คหลังเป็นโช้คไขว้คู่นะคะ แต่ว่ามันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะคุณลูกค้า สิ่งที่พิเศษนะคะที่อูจะให้นะคะสำหรับลูกค้าในเพจอูนะคะ หรือลูกค้าที่จองรถทำเงินล้านกับอูและสัญญาผ่านนะคะ คุณลูกค้าจะได้รับแหนบสิบล้อนะคะ แหนบสิบล้อ อีกรอบนะคะ แหนบสิบล้อนะคะ แหนบสิบล้อให้คุณลูกค้าไปเลยนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ส่วนลดของแถมโปรโมชั่นนะคะ ไม่ต้องพูดถึงนะคะอูจัดหนักจัดเต็มให้คุณลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ถ้าคิดจะซื้อรถทำเงินล้านนะคะ ติดต่ออูมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง เก้า สอง เก้า นะคะ เน้นย้ำอีกทีนึงนะคะ แหนบสิบล้อรอคุณอยู่นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง เก้า สอง เก้า นะคะ เดี๋ยวพบกันนะคะค่ะอูให้แค่สิบท่านแรกเท่านั้นนะคะ สิบท่านแรกที่ซื้อรถทำเงินล้านกับอูนะคะ และจัดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่า หนึ่งแสนห้าพัน บาทบวกไปกับตัวรถนะคะ สมมุติคุณลูกค้าดูตัวรถเป็น สองจุดแปด นะคะ รีโวตอนเดียวราคา หกแสนสี่พัน บวกอุปกรณ์ตกแต่งราคา หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งที่อูแจ้งไปเมื่อกี้นี้นะคะ ว่าได้อะไรบ้าง แต่ที่พิเศษคุณลูกค้าจะได้เป็นแหนบสิบล้อนะคะ ตอนนี้นะคะ สัญญาผ่านไปแล้วสี่ท่านนะคะ เหลือแค่หกท่านเท่านั้นนะคะหกท่านนะคะสำหรับลูกค้าในเพจอูนะคะ และลูกค้าที่ซื้อรถทำเงินล้านรีโว สองพันยี่สิบ กับอูเท่านั้นนะคะ จองรถสัญญาอนุมัติผ่าน เหลืออีกแค่หกท่านเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้ารับไปเลยค่ะ แหนบสิบล้อนะคะ อย่าลืมนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง เก้า สอง เก้า นะคะ ถ้าไงวันนี้อูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าไงสิ่งสำคัญฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อูด้วยนะคะ เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดนะคะ บ๊ายบาย